2543 ได้รางวัลอะไร เดี๋ยวเราต้องลองมาคุยกับเขาดูนะครับ ขอเชิญทุกท่านพบกับวง Burn ครับ
เอาแล้ว เอาแล้วก็ยังพร้อมได้เท่านี้ก็เอาแล้ว พอแล้ว ดีแล้ว
นี่คือวง Burn นะครับ แนะนำตัวกันนิดนึงแล้วกัน
ผมเสกกีตาร์ร้องนำครับ
ครับ
เนี่ยไปไหนก็ไปเที่ยวกลางวันกลางคืน
ดิดเล่นเบสครับผม ผมเกียงตีกลองครับ
แล้วมารวมตัวมาเจอกันได้ไงครับ
ก็พวกเราเล่นดนตรีกันมาตั้งแต่สมัยมัธยมแล้วครับ
อืม
แล้วก็พอดีได้มากด Hot Wave Music Award แล้วก็ได้เจอกับพี่เอกครับ
อืม
แล้วก็มีพี่ๆทีมงานพอดีวันนั้นพี่เอกเขาเป็นกรรมการวันนั้นด้วย แล้วก็มีพี่ๆทีมงานมาติดต่อว่าเอ้ยสนใจจะทำเทปไหมอะไรเงี้ยก็เลยแบบเข้ามาคุยกันก็ลองตกลงร่วมงานกัน
แล้วตอนประกวดนี่คือได้รางวัลอะไรนะ
ที่3ครับ
อ๋อ คือได้รองชนะเลิศอันดับ 2 ที่เราเรียกกันคือรางวัลที่3นั่นเองใช่ไหมครับ
อันดับ2 ครับ ครับ
ทำไมถึงตั้งชื่ออัลบั้มว่าแตกแถวอ่ะ
แตกแถวว่ามันเป็นเรื่องราวที่แบบใกล้ตัวของเด็กวัยรุ่นนะครับ แล้วก็ ซึ่งบางคนก็อยากจะทำในสิ่งที่ตัวเองอยากรู้อยากเห็นอยากลองอยากมันในช่วงนั้นนะครับ แล้วก็พวกเราก็เคยผ่านมา ซึ่งเราก็ได้เจอทั้งดีและไม่ดี
อืม
เราก็ได้เก็บเรื่องราวเหล่านั้นมาเล่าผ่านเพลงในอัลบั้มของพวกเรา ก็เลยใช้ชื่ออัลบั้มว่าแตกแถวครับ
อืม แล้วแนวเพลงอะครับเป็นยังไงให้เกรียงตอบบ้างไหม
เป็น
แนวเพลงก็จะเป็น <laughs> แนวเพลงเราเป็น garage rock ครับ
Garage Rock เหรอครับ
ครับผม
ยังไงครับ คือเอา Garage มารวมกับร็อกเลยเหรอ
ใช่ ไม่ garage เป็น garage metal จริงๆเป็น garage metal
อ๋อ
ก็กระหล่าก็คือแบบความสดของดนตรีที่แบบว่าเวลาเราอัดเสียงจะไม่แบบว่า
ครับ
เราอาศัยความสดมากกว่าที่จะ ไม่ต้องให้เป็นต้องเรียบเรียงให้มันเนียนมากอะไรเงี้ยครับคือจะแบบเป็น sound ดนตรีสดๆอะไรเงี้ยส่วนเมทัลก็คือความหนัก
อืม ครับ
เราก็เอาความสดความดิบผสมกับความหนักมาเลยก็เป็น garage metal ครับ
Garage Metal นะครับ
ครับ ก็ฝากช่วยติดตามผลงานพวกเราด้วยนะครับ แล้วก็พวกเราก็น้องใหม่ครับก็ฝากเนื้อฝากตัวพี่ๆทุกคนด้วยนะ